อีหน้าไหน มันมาขวางทางกู กูจะตัดหัวมันทิ้งซะ แต่นี่มึง รู้ทั้งรู้ แต่ยังมาขวางหน้ากูไว้ จะลอยว่ามึง คงไม่อยากแก่ตายใช่ไหม
หาไม่ได้เบียค่ะ ที่หม่อมฉันเดินทางมาที่นี่ เพียงแค่อยากจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านนั้นช่างสง่างาม ดังเทพบุตรที่ลงมาจุติ หม่อมฉันเพียงแค่อยากจะรู้ ว่าพระองค์ท่านนั้นพระนามใด เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินใด เพียงที่บอกให้เป็นบุญตาบุญตัวของอีแก่คนนี้ แล้วอีแก่คนนี้จะรีบไปให้พ้นหน้าของพระองค์ท่านเลยเพคะ
ถ้ามึงอยากรู้กูจะบอกให้มึงรู้ แต่ถ้ามึงรู้แล้ว ช่วยหลีกให้พ้นหน้ากู
เพคะ
ก่อนที่กูจะตัดหัวมึงซะก่อน กูให้นามว่ามินทรา เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อโลกนารายณ์แห่งแผ่นดินไทยใต้
ลูกในโลกอะไร
รู้แล้วไป
ช่วย
อะไรมึงเนี่ย
โห เต็มหัวคิ้วเลย
กูก็นึกว่าลูกใคร
ว้า
แกมึงทำอะไร
ถ้ากูรู้แล้วนาทีแรก วัยบุรุษรูปงามที่มันยืนอยู่ข้างหน้ากู
ชี้หน้ากูเหรอ
มันเป็นลูกของไอ้โลกอะไรลูกของไอ้โจรปล้นแผ่นดิน10 นิ้วของกูไปไหว้หมายังดีกว่า
หยุดได้แก
โอ้ ไม่พูดอย่างนี้เนี่ย
ทำไมวะ
ไม่ยินไหม
ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
มันว่ากูเป็นลูกตัวแผ่นดินมันหมายความว่าอะไรฮะบอกกูมาเดี๋ยวนี้คืออะไร
เขย่ากูเป็นชาเลย
ไม่ใช่ช้าชัก
เขาว่าพ่อฟาบาทเป็นลูกโจรปล้นแผ่นดินก็หมายความว่าเขาว่าพ่อฟาบาทเป็นไส้เดือนไปอะค่ะ
เฮ้ยแกมึงว่าพ่อกูเหรอ
ไปเคืองใครมาเนี่ย
เครื่องตา
ตาลืมไม่ขึ้น ถามทำไมไม่ตอบตอบสิเขาถามยืนนิ่งอยู่ ได้ เอาดิ
เอ้ยกูคนจ่ายตังค์นะเว้ย
จะกลัวทำไมล่ะมึงเบิกมาแล้วอ่ะ
เบิร์ก็เติมน้ำมันไปหมดแล้ว เอาละ ไม่เป็นไรตีมึงก็ได้
โดนทั้งคืน
ลูกไอ้โจรปล้นแผ่นดิน
หมายความว่าอะไรกูไม่เข้าใจ
ก็หมายความว่าพ่อมึงไอ้โลกอะไร พ่อมึงมันชั่วพ่อมึงมันเลวยกกองทัพมาปล้นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของกูพ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นพ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ชั่วอย่างนั้นพวกมึงอะมันเลวทั้งเรา
ไม่จริง
ด่าแม่งทั้งเรา
เนี่ย คราวหน้าคราวหลังจะด่าใครเนี่ยคิดให้ดีซะก่อน ก่อนที่จะพูดออกมา
เฮ้ยกูคิดดีแล้ว
ให้โอกาสมึงนะคิดใหม่แล้วด่ากูมาอีกรอบ
อ๋อ ก็ได้โบราณเขาว่าเอาไว้ว่าลูกไม้เนี่ยมันหล่นไม่ไกลต้นพ่อมันเลวยังไงลูกมันก็เลวอย่างนั้นพ่อมันชั่วยังไงลูกมันก็ชั่วอย่างนั้นพวกมึงอะมันเลวทั้งเหล่าเลวทั้งโคตรพ่อมึงเลย ด่าแม่งทั้งโคตร
ก็วนเวียนกันอยู่แค่นี้เนาะ
ถ้ากูเลวนะมึงก็เลวด้วย
กูจะเลวได้ไงวะ
อ้าวก็มึงกับกูโคตรเดียวกันไง
เฮ้ย
ฮะ
กูก็เจ็บกับเขาเหมือนกันว่ะ
มึงไม่เจ็บอะไรกับเขาอ่ะ
กูกับเขาอะโคตรเดียวกันนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
เรา2-3 คนเนี่ย
เหรอ
เป็นโคตรเดียวกัน
ทำไมวะ
มึงดูหน้ากูกับศรราม
เป็นยังไงครับ
หน้าเหมือนกันอย่างกับแพะกับแกะ
แพ้กับแก
เออ
ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
ขอเล่นสนุก
มีแต่โคตรมันไม่มีโคตรกูเลย ศิลปินเดี่ยว
ไอพี่บิ๊กของมึงอะพี่บิ๊กของมึงอะ
พี่บิ๊กทำไมเหรอ
ผัวเขาเนี่ยผัวเขา
ผัวเลย
ผัวใครวะกูหมายถึงในเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องเว้ย
เฮ้ยแต่ในเรื่องที่ว่าไม่เกี่ยวกับนอกเรื่องเว้ย
จะโทษโทษโทษ
บ้าไง บ้าทั้งนั้นนะ
มึงรู้หรือยังมันหมายความว่ายังไงวะ
กูไม่เข้าใจ
โอ๊ย
มึงมาว่าพ่อกูมึงเป็นใครกันแน่เฮ้ยแก
เดี๋ยวกูจะแนะนำตัวให้รู้จัก
อย่าบอก
กูนักรบเก่านามว่านาตยา
นาตยา
นาตยาแดนบูหงา เขามาถ่ายละครที่ประจวบคุลุคีรีคุลูขันอะไรเนี่ย
ประจวบคีรีขันธ์
ไม่รู้ไม่ค่อยได้มาพูดไม่ถูก
กูถามหน่อย
ประจวบพ่อศรีประจันเนี่ยเขามีแต่ประจวบคีรีขันธ์
กูยังไม่ได้พูดออกมาเลย
มึงพูดสะกิดกูอ่ะ
มึงมีผัวยังวะ
เอา ไปถามเขาทำไมโอ้โหแอค
นั่นไง
แอคน่าดู
ขอโทษนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้มีหรือจะรู้
โอ้ แกดูภูมิใจเนาะ
เขาภูมิใจเขามีผัวแล้วเขาแอค
มีแล้วเดี๋ยวกูจะแนะนำให้รู้จักผัวกูนาตยาเขาก็เป็นนักรบเก่านามว่ารามินทร
นาตยา ไอ้รามินทรอย่างนั้นเหรอ
แต่
ก็เออสิวะ
แม่ลูกกันนี่หว่า
นี่หรือว่าฆาตกรที่ฆ่าแม่กู
กลับไป
อีแก่
พูดเรื่องอะไรวะ
ทีแรกกูตั้งใจจะให้รามินทรผัวมึงเป็นศพแรก
ไป
แต่ไหนๆวันนี้
ไปไหน
กูมาเจอมึงคนแรก ก็ดีเหมือนกันถ้าอย่างนั้นกูจะให้มึงเป็นศพแรกแล้วกันอีนาตยา
พอได้ฉลอยว่าพ่อมึง เสียสอนมาถ้ามึงอยากตายนะก็เข้ามาสิวะ เข้ามา
ไป
นาตยา
ภรรยาหนีไปอย่าฆ่ากันเลย
อย่ามายุ่ง
ไปสิ
ท่านผู้ชมกาหารู้ไม่ว่าหญิงผู้นี้
องค์ท่านอย่าไปฆ่ากันเลยแก่แล้ว
หนีไปเลยหนีไปเลย
เป็นผู้สร้างให้เขาได้เกิดมา
พี่แก
สำหรับงานในคืนวันนี้ก็จะขอกราบขอบคุณนะครับนายประยุทธ์ คงอภิรักษ์นะครับซึ่งได้จัดงานทำกิจศพให้กับนางจำรัดนะครับคงอภิรักษ์ให้กับ ทีมงานศรรามน้ำเพชร มาประดับเกียรติสำหรับในคืนวันนี้ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
เก่งนักก็ตามมาสิวะ
ในการตอบรับข้าวปลาอาหารเป็นอย่างดีเลยนะครับ
มึงเก่งนักใช่ไหมถ้าอยากเจ็บตัวเข้ามา
แก อย่าหนีสิวะอีแก
เฮ้ย
ขึ้นชื่อว่านาตยาไม่เคยเกรงกลัวชายใดครับเอาเลยครับ
ไป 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 ไอเด็กตายยังไม่สิ้นกินน้ำนมปล่อยกูรู้จักกูน้อยเหมือนกันนะปล่อยกูบอกให้มึงนั่งลง
เฮ้ย ไม่ล่วงไว้
กูไม่นึก
กูบอกให้มึงนั่ง
ปล่อยไง
ไม่นั่งอย่างนั้นเหรอ
แล้วสายตาของเธอ
ลูกแม่
มองเห็น
ลูกแม่
อักษรต่อที่ขวามือ